ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของน้องพลอยนะคะน้องพลอยบอกเลขสามตัวสองคู่นะคะเพิ่นบอกว่าเน้นบนนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะเพิ่นพากันห้อยยาสูบนะคะ
ว่าหยังคนไทยหอยเท่าไรเนี่ย
อืม คุณไปถามเมื่ออาชีพผู้คนสวยๆ
ห้อย
ละห้า
สวยยัง
ยาสูบ
บาท
ได้ปิดตาปิดตาอยู่นะคนสวย
อืมอยู่ห่มกระดอยังปิดหน้าปิดตาอยู่เนาะ
ห้อยละห้านะแป้ง
หอยละห้าบาท
อืม
ห้อยละห้า
เป็นหอยยา
ห้อยยาสูบ
ยาจีดพี่น้องยาสูบ
ใบยาสูบ
ยาสูบยาใบน้อยๆ
บ่ปิดบ่ได้มันหิว
ห้อยเต็มนี่ห้าบาท
กระบอกมันกินเนาะ มันคิ้ว
ก็ชิวได้หรอแป้งนี่ก็โพดลงนะว่า
โอ้อยู่น้ำกันหลายแม่อยู่ตัวนี้ หกแม่เจ็ดแม่
อาการมาห่อยา
ก็ชิวได้หรอแป้ง
อ้า มาพอน้องพลอยพอดีบัดนี้พี่น้อง น้องพลอยเป็นอะไร
ไม่อยากไปบอกเลย
มาบอกเลข เอฟ ซี นะเร็ว
ตื่นกล่อง
หิวนม
อย่าแลนเด้อ
อ่ะอยากกินนม
คุณแม่ไปมาถึง
บ้านได้เศร้านมเตะ
บ่ ไม่ชอบ
มาบอกเลข เอฟ ซี นี่แหละสิเอาหลายปานใดนม
บอกเลขไปไหม
เป็นลังบ่ เลขงวดนี้สิออกตัวใดเนาะน้องพลอย ศูนย์หกเก้าอีกแล้ว
ก็จังเลขดอก ชอบเลขเดิม
ชอบเลขเดิม
มันมันขับมันขับกับความฝัน
ศูนย์หกเก้า เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ด เพิ่นคือว่าชอบเลขเดิมแม่ ข้างล่างออกตัวใดน้องพลอย
ข้างล่างตัวใด
ข้างบนเพิ่นว่าศูนย์หกเก้า
เงยขึ้นเงยขึ้นเงย
ศูนย์หกเก้า
เบิ่งมังแปลมาให้เบิ่ง
ศูนย์หกเก้าข้างล่างออกตัวใดมาบอก เอฟ ซี แน่เดี๋ยวสิให้ค่านมอยู่ มาใกล้ๆแล้วนะมาใกล้ๆไกลโพดบ่ได้ยิน
นางน้ำอะไรกินอะไรมา
ก็ไปดอกก็ไปดอก
นางอยู่น้ำมีเลย
ข้างล่างออกตัวใดได้เร็ว
เร็วสิได้เงินไปเซเว่นเร็ว
เงินต้องเข้าคลิปได้เนี่ยก็ได้เนี่ย
เพิ่นไปซิมย่ายแล้วซิมย่ายแล้ว
สิได้ร้อยสิได้ไปเซเว่นเร็ว ไปเซเว่น
ก็แล้วแต่
ปรึกษายายผมได้เจาะเหล็กตัวไหน
ไปบอกเอา บอกเอา
เพิ่นไปซิมย่ายเพิ่นไปซิมแม่ตัวใดแม่
ขอเป็นศูนย์หกแปดได้บ่จ๊ะ
อืมที่แรกบอกศูนย์หกเก้าบัดบัดนี้ว่าศูนย์หกแปดพี่น้อง อืมเพิ่นอายกล้องอายกล้อง
ตื่นกล่อง
นี่ย่ายังติดใจอีก
ศูนย์หกแปดแล้วก็ที่แรกบอกศูนย์หกเก้าทีนี้มากระซิบบอกว่าศูนย์หกแปด บอกสองคู่นี่มันบอ ออกแท้มันบอน้องพลอยพยักหน้า ออกสามตัวหน้าหรือสามตัวหลัง
สามตัวหลัง
สามตัวหลังแล้วข้างหน้าแล้วข้างล่างมีบอ ข้างล่างออกตัวใดน้องพลอย เอาคิดก้อนเอาคิดคิดคิด
หิวแล้วเนี่ย
หิวก็หิวอดเอา
อืม ศูนย์หกเก้ากับศูนย์หกแปดพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวสิสรุปให้เดี๋ยวสิเบิ่งทายให้เบิ่งบรรยากาศไปนำกันแม่แม่เพิ่นพากันห้อยยาสูบนะคะนะคะ
ต้องบอกในเมื่ออาทิตย์
อืม
เดี๋ยวค่ะเพิ่นห้อยยาสูบเด้อค่ะแม่สาวก็บ่ฝันเลยแม่นบ่ค่ะแม่สาวช่วงนี้
บ่ เลย
แม่สาวบ่ฝันจนได้ถามน้องพลอย
อันเลขผู้ใดอันรถผู้ใดบ่ผู้น้ำ
บ่ได้ตัว
แล้วพี่น้องเอ้
สอง
อะไร
ยนะคะ
สองเจ็ดมันถือผู้เลขบ่เนาะ
ไม่แต่เงินทักว่ายาละหลายหาว่ารับฝันหยังได้
น้องพลอย
จักว่าสิอันนั้นตัวใดก็จังว่านั่นอยู่เด้
น้องพลอยเว้าหน่อยๆก็เลย
ย่ามนั่น
หอยยาพี่น้อง
ก็เลยต้องทาย
หอยหอย
น้องพลอยมาทายทำไมนี่แม่มาบอกเลขทำไม
สาวนี่บ่เพิ่นล่ะ
อ๋อ
แต่หัง
พากันดังทาพี่น้องพากันดังทาตูนสำรองพากันทาเลขอัน
อันไปหาเล่าโอ้น้าแม่นนี่หลียายนี่เรามาหาบอกคนหลาย
เออย่ามเด็กหยอกเราก็มาหาอยู่
ส่วนมากจะเป็นใกล้มือเลขออกบ่จ๊ะ
อยู่เด้ยายเหียน
เออเราก็เอามาให้อยู่
เมื่อนั้นเรามาซื้อผักไอ้เพิ่นอยู่สองคนเนาะเพิ่นเพิ่นบอกเฮาเพิ่นบ่อันได้ซื้อมันก็บอกอยู่นั่น
อืม ศูนย์หกเก้า ศูนย์หก
บ่ซื้อเลขสอง
ล่ะของอีพ่อน
แปด
โตว่ามันสิบ่ออกหาหนึ่งอ่ะนะ
นี่ตอนค่ะ
เลขแรกมันไล่โตนอกเพิ่น
ตอนบอกเลข
บัดว่าหันพันซื้อแต่ตัว
ง่าย
ก็ลี
มาแล้ว
หลังตัวหน้าบ่ซื้อ
งวดนี้ว่าท่านเห็นเล่าว่าสิถามเล่าอยู่นี่
เจ็ดเจ็ดสี่ก็ซื้ออยู่
ตอน
ศูนย์
แต่ว่า
บอกแล้ว
หก
ถือ
ๆพูดยังไงว่ามา
บอกแล้ว
เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด
กะสี่เจ็ดเจ็ดสี่บ่ว่า
มันบอกเลข
บ่ซื้อ
เจ็ดเจ็ดเนาะ
ศูนย์
เห็นไอ้ปืมนำ
พูดง่ายๆซะ
เก้า
บ่เอาทั้งหนาเที่ยวแต่สองตัวหลัง
หก เก้าแล้วก็
โอ้ยเสื่อน
แล้วเลขสองตัวนึงก็บ่ซื้อ
เพิ่นให้มาเจ็ดเจ็ดสี่
หก แปด
อ๋อบอกไปแต่เสียดายเลยเนาะ
ก็ซื้อแต่เจ็ดสี่
มันเสียวความฝันคืนมาเว้าบ่แม่นว่าแม่นเนาะเข้าบ่ได้ฝันคือว่านั่นแป้งมันน้อยบอกบ่ได้
บอกเลขแล้วบอกเลขแล้วมันต้องเสื้อนี่
แล้วคุณเรามาแต่จังใดเพิ่น
เจ้ย
บอกให้ไอ้ปืมจัง
ให้บอก
จ้า
ได้
พอเพิ่นสิบอกถึงมาสามงวดแล้ว
โอ้สามงวด
แล้วเป็นคนบ่ใครซื้อเลขดอก
แล้ว เราบ่ผู้มักซื้อเลขเรามาบอก
เดี๋ยวท้ายคลิปนี้แล้วสิไปนำหาดอกเพิ่นสิวางได้แม่ที่เพิ่นบอกถึงมาสามงวด
ยายสุยายสุบัน
แล้วซื้อเฮียอยู่อัน
ยาย
ยาย
บ้าน
สุบรรณ
สุบัน
อยู่อัน
เออไปขายผักแม่เพิ่นสิอยู่บ่
อยู่ใต้เมื่อมีเสียอัน โอ้มี
อ๋อเพิ่นขายผักบ่แม่
มันผักไปขาย
โอ้ my god
สิงโตน่ะบ่แม่นเพื่อนเพิ่นแม่นบ่
บ่ไต่เฮียนสิงโต
มันเพื่อนเพิ่นอีกหลังหนึงติดกันน่ะ
เพิ่นสิเข้ามาแล้วล่ะเพราะ
ติดถนน
Oh my
ว่าเพิ่นขายแต่ยาม
หลังนี้มัน
god
มื้อเช้ามามื้อเช้า
จะเป็นเรื่องเงื่อนไฟหลัง
Oh my
เพิ่นมาแล้ว
ใหม่
god
ล่ะป่านนี้
Oh my
เออเฮียนเพิ่นไต่สิงโต
มัน
god
ลงไป
มีหลังเดียวนั่น
มีหลังเดียว
เออเพิ่นสิขายแต่ยามมื้อเช้านี่ล่ะ
อ่า
มันมีสิงโตอยู่หน้าบ้านตัวนั้น
เดี๋ยวไปตามหาพี่น้อง
อ้าวน้องพลอยบอกที่แรกบอกศูนย์หกเก้าบอกไปเว้ามาว่าศูนย์หกแปดนะคะเฮาเลยเอาสองคู่เลยศูนย์หกเก้าศูนย์หกแปด
แต่ว่าผัวเราเป็นสากสาก
ตัดให้ศูนย์หกศูนย์เก้า
เอออีหล่าคือบอกเลขแม่น
เว้าดัง
หกเก้าหกแปดศูนย์แปดนะคะ
ก็แม่นแต่ว่าเสียงนี่
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เลขมาก ไม่อีกก็จะเลขมาก
เพิ่นห้อยหลายคนอยู่เด้อค่ะ มือหนึ่งหกคนเจ็ดคนเฮ้ย
นี่
เออเขาเอาเลขให้เบิ่งสิ
ใส่ตัวใดมาให้เบิ่งโอ้เพิ่นจำได้
อิหยังอ่ะ
ตอนนั้นเพิ่นจำได้ที่ว่าเพิ่นเคยลงคลิปนะ
โอ้หาเห็นติละเหรอ
โอ้เฮ็ดให้เบิ่ง
หาหาเห็นซ้ำว่าคลิป
บ่เห็นจักบ่
เอา
เพิ่นเคยลงอยู่เด้อนี่
เขาบ่เบิ่งจักเที่ยพุ่นแหล้ว
อืม
เพิ่นให้เพิ่นเพิ่นให้ตอนนั้นเพิ่นให้
เอารูปเจ้าของลงไปเบิ่งแม่สาว
หือ
บ่ทางเห็นแต่บ่หาข้อยบ่เห็นบ่เห็นจักเที่ยนี่
เนาะ เอาไปนั่งเฮ็ดอยู่หันมาหันเด้
อืม เพิ่นให้
มันตอนแต่ว่า
อันเสียไล่นั่นแหม
งวดนั้นเพิ่นก็ให้ศูนย์หกเก้าแต่ว่าเลขออกศูนย์เก้าเด้อพี่น้องงวดนี้ก็ยังยืนยันว่าศูนย์หกเก้า
แต่อยู่กองฟืนนั่น
ศูนย์หกแปดบ่รู้ว่าเลขจะออกศูนย์เก้า ศูนย์แปดบ่นะคะ นี่มี เอฟ ซี เป็นของเจ้าของอยู่เด้อ
เอาไปนั่งกดอยู่ว่าหั่น
เพิ่นได้จักขวบแล้วคือแม่สาวน้องพลอยได้จักขวบแล้ว
ดีกว่า
สี่ อืมสี่ขวบแล้ว
เออน้องของน้องก็น่าได้เนาะ
น้องสิ
น้องตัวลูกเขาไม่หาขวบกว่าเลย หาขวบมีก็สามขวบ
อีหลาจะขวบอีหลาก็บอก
เขาอยู่เงียบบ่
แปดสิบขวบ
อืม
นี่บ่อันฝันผู้ใดจักอย่าง
อีหลาจะขวบ อีหลาสุดปูด รับไปค่าเรียนนะ
โดนงานแล้ว
เนี่ยเริ่มฮอนแดดแล้วเนี่ย
คือสินี้เรา
อืมห้อยอยู่จักโมงนี่แม่
เอาผู้นั้นคือตกงาน
เดี๋ยวแต่มันสิยอดงานไหนแม่มันบ่แล้วง่าย
บ่แม่นเพิ่นเอายามาให้ร้อยอันจักโมงแต่เจ็ดโมงแปดโมงพุ่นบ่
แม่น
อืมแต่หกโมงหกโมงเช้า
เนี่ย หิว
นางตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจน
จะเป็นเอ็นคือหยังนี่เด้
เจ็ดโมงแรงเหรอนี่
เพิ่นเพิ่นจ่ายทุกมื้อบ่แม่
จ่ายเด้จ้าเพิ่นจ่าย
จ่ายทุกมื้อ
พาไป
ดีกว่าเราอยู่ซื่อๆเนาะแม่เนาะมีงานทำดีแล้ว
นี่แหล้ว
บอแม่นเฮ็ดได้ซ้ำนี่
จั่งซี้แหล้วว่า
ได้ค่ากับข้าวมื้อละเจ็ดสิบแปดสิบก็ดีแล้วเนาะดีกว่าเราอยู่เฉย
แม่นอยู่
ซอยกัน
ใครก็อยู่เล่นนอนวันอยู่ดอก
มันนอนอยู่ซื่อก็บ่ได้หยังเนาะนะคะแม่เพิ่นห้อยยาสูบแม่น้องระดากับนนทิยาห้อยบ่เป็นนางเบิ่งอย่างเดียวอ้าปากเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
เคยหอย อยู่คำว่าแก้วหกเจ็ดปีไม่เคยหอยยาเลยที มีแต่ไปตัดอ้อยสวน
อยู่ประเทศลาวมีบ่ห้อยยาสูบจั่งซี้
บ่มีจ้ะ
ลาวบ่มียาสูบบ่
มียาสูบแต่มันเป็นใบใหญ่กว่านี้ก็จะบ่หอยเด้ใบใหญ่ๆไหมจ้ะมาแล้วก็เจ้าก็มาเก็บมันเหลืองๆนะ
อืม เออ
มาแล้วก็เจ้าก็ล้างล้างสะอาดแล้วก็เจ้าก็ตากมันเหลืองแล้วก็เจ้าก็มาซอยซอยซอยเป็นยาสูบ
อืม อันนี้เพิ่นเพิ่นไปอัดจั่งใดบุแล้วเนี่ยอัดอัดอัดแพ็คแห้งแล้วเพิ่นไปอัดอัดอัดแล้วเพิ่นก็
บ่มียาแบบนี้
ไปเที่ยวหุ่น
สั่งกิโลขาย
เอายามันเป็นอสมติ
นะคะ สรุปคลิปนี้นะคะมีแต่แนวทางของน้องพลอย
ถ้าบ่เป็นหยังสิไปใส่ยา
น้องพลอยเว้าหน่อยๆบอกสองคู่นะคะเลขสามตัวศูนย์หกเก้า
หาตัดอ้อยมาห้อยยาเท่านั้น
ศูนย์หกแปด
อาชีพ
ตัดให้ศูนย์หก ศูนย์เก้า หกแปด หกเก้า ศูนย์แปด เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
คิดว่าจะเอาไปนาเอามายืมเนี่ยมาพี่เนี่ยสาวยืมมือเนี่ย
แม่แม่เอาเอาให้เพิ่นไปโซ่ให้
เอาไปเนี่ยนะ
เอฟ ซีเพิ่นเบิ่งนะ
หนูก็มีกล้องถ่ายรูปเหมือนกัน
เออหนูก็มีกล้องถ่ายรูปเหมือนกัน
น้องพลอยให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อจังสิได้ค่าขนมเด้อลูกเด้อจ้าแม่ลูกเด้อจ้าออกแท้มันบ่มาบนคือมาล่าง
อาบุญ
มาบนสามตัวเลยบ่นั่น <laughs> อุ้ยเด็กหน่อยหาขวบนะคะนะคะ แนวทางของน้องพลอยให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้องพลอยเด้อค่ะนะคะ
เงี้ยนี่ก็เลย เต็มไป
บรรยากาศ
เต็มแล้ว
ห้อยยาสูบนะคะ
แม่นเจ้าเรียกว่าจะยาน